สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ มาเลวันเสาร์นะครับ มาเลวันเสาร์ของวันที่สี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับมาเลก็คือเลขจากประเทศมาเลเซียนะ เลขจากประเทศมาเลเซียนะครับจะมีให้ชมทุกๆวัน ทุกๆวัน จันทร์ เออไม่ใช่ <laughs> มีให้ชมทุกๆวันเสาร์อาทิตย์และก็วันพุธนะครับ เสาร์อาทิตย์และก็พุธนะครับ เสาร์อาทิตย์และก็พุธนะ ออกเวลาหกโมงเย็นนะครับหกโมงเย็นถึงหกโมงครึ่งนะครับออกทุกวันทุกวันนะครับ ครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ ขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงๆนะครับเรามาชมกันเลยนะครับว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ บังไหมวันนี้ ทำเอาคนมาทางนี้มันจะบังไหม <coughs> วันที่สี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ วันเสาร์นะสาม สี่ ห้านะครับเน้นที่สามกับสี่รองห้านะครับถ้าห้ามาก็เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า ห้า ศูนย์ ห้านะครับ ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า ห้า ศูนย์นะครับถ้าสามมาก็ เจ็ด สาม แปด สาม เก้า สาม ศูนย์ สามนะครับเจ็ด สาม แปด สาม เก้า สาม ศูนย์ สามนะครับอืมถ้าสี่ก็ สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า สี่ ศูนย์นะครับอืมประมาณนี้นะครับ ครับมาดูใกล้ๆหน่อยคราวนี้มาเลมาเลมาเล นะครับแบบนี้นะครับเด่นนะครับสาม สี่ ห้านะเน้นที่สามกับสี่ส่วนห้าเนี่ยใครชอบก็จัดไปนะครับตามนี้เน้นที่สามกับสี่นี่นะครับตามนี้นะครับ เจ็ด สาม สาม เจ็ด แปด สาม สาม แปด เก้า สาม สาม เก้า แปด สี่ สี่ แปด สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ เก้า สี่ สี่ เก้า ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์นะครับตามนี้นะสายรูดสายวิ่งเหรอเน้นที่สามนะครับ รูดที่สาม ที่สี่ กับห้านะครับอืมฟันธงตัวไหนคราวนี้ ขอฟันธงที่สามนี่แหละอ่าครับสามนี่นะครับ สามเด่นสุดนะครับสามนี้นะครับอ่าส่วนชุดวินชุดวินก็คือ จับเด่นเด่นก็คือสาม สี่ ห้ามาวินกับเจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับวินกันนะครับตามนี้นะครับอ่าครับตามนี้เลยครับ จดเอาเรียบร้อยแล้วคราวนี้ ถ้าจะเน้นก็เน้นที่เจ็ดกับแปดนะครับเนี่ยข้างหน้าเนี่ยนะ นี่นะเจ็ดกับแปดนี่นะครับ สามเจ็ดสามแปดสี่เจ็ดสี่แปดห้าเจ็ดห้าแปดนะครับเจ็ดกับแปดนะตามนี้นะครับ โอเคจดไปเลยทุกตัวมาเลยนะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้นะวันนี้ก็มีอยู่ครับเสาร์อาทิตย์แล้วก็พุธครับโชคดีโชคดีเฮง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 นะครับก็เดินดีพอสมควรอยู่นะครับประมาณนี้นานๆผิดทีครับโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ